พี่วนแก้วพานิชชื่อเดิมชื่อพิกุลค่ะ
ครับมีปัญหาสุขภาพ
อ่าสุขภาพค่ะเข่าปวดเข่าแล้วก็
ปวดเข่าครับ
เมื่อยตั้งแต่บ่าจนทั้งตัวเลยค่ะเมื่อยมาก
เมื่อยทั้งตัว
เมื่อยทั้งตัวครับบ่าลงมาเลยครับ
ค่ะเมื่อย ค่ะแล้วก็ตอนนี้อ่าไทรอยด์ขึ้นตาได้ปีกว่าๆเลยค่ะ
ไทรอยด์ขึ้นตาด้วยครับ
ปวดตา
ไทรอยด์ขึ้นอ่า
ครับผม
การเงินการงานเป็นไง
การเงิน การเงินไม่ดีค่ะครอบครัวแยกการงานก็ตอนนี้เกษียณไปแล้วค่ะ
ครอบครัวแยกอีก
จ้ะ
อ้าว สรุปแล้วปัญหาก็เยอะมาก เกิดจากอะไรเด็ก
อ่าหลุดหนึ่งค่ะแล้วก็
หนึ่งหลุด
พาไปหนึ่ง
พาไปอีกหนึ่ง
แล้วก็หลานสาวลูกของลูกสาวค่ะเสียในท้องตอนอายุหกเดือน
ลูกของลูกสาว
ค่ะลูกของลูกสาว
ลูกของลูกสาว
หลาน
คือหลานอ่ะ
หลานครับ
หลานหลาน
พาไปทำเหรอ
ไม่ได้ทำเหมือนเขาเสียค่ะ
หลุดครับ
ลูกเลย
เสีย
เขาก็หลุดเอง หลานหลุดเหรอ
ไม่ได้หลุดเสียในท้องตอนนั้นเขาอายุหกเดือน
เสียชีวิตในท้อง
อ๋อเสียอ่า
ค่ะเสียในท้อง
จะ
แล้วลูก
เป็น
คลอดแล้ว
อยู่กับเราลูก
ฝาแฝดค่ะ
ลูกอยู่กับเราหรือเปล่า
อยู่ค่ะ
ลูกสาวก็อยู่เราก็หลานก็ตายอยู่กับเรานั่นน่ะ
หลานสองครับขอแฝดด้วยครับ
ฝาแฝดแต่ว่าเสียหนึ่งรอด
คู่เหรอ
ครับ
หนึ่ง
รอดหนึ่งเสียหนึ่ง
อ๋อรอดหนึ่งอ๋อครับผม
ค่ะ
อ่า แล้วแม่เขายังอยู่ป่ะ
แม่เขาอยู่ค่ะ
อ่าแม่อยู่ อ่า
อยู่ด้วยกันค่ะกับกับ
หลานหลุดแล้วกัน
กับโยม
อืม
มีกุมารกุเมรอะไรเปล่า
ไม่มีค่ะ
รับขันมาเปล่า
ไม่มีค่ะสักไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยครับผม
ค่ะ
ครับผม
มีแต่ลูกตัวเองหลุดหนึ่งพาไปหนึ่ง
ครอบ ครอบเสียง
หลานที่หลุดอีกหนึ่ง
โอเคครับ
ทำให้ปวดเนื้อปวดตัว มีปัญหาโรคไทรอยด์ เงินไม่ดี ครอบครัวแตกแยก ท่านเทวดา มีอะไรเกินกว่าดวงวิญญาณพวกนี้อีกไหม
ยังไม่เห็นอะไรนะท่านหนา มีแต่เรื่องเด็กนั่นแหละครานั่นแหละหนอเกาะกันอยู่นั่นเอ๋ย
อ้าว อย่างนั้นก็พร้อมจะแก้เขาหรือเปล่า
ค่ะตอนนี้มาบวชอยู่ค่ะ
บูอยู่ครับ
ตั้งใจมาบวชให้หลานให้ลูกเลย และที่พาไปด้วย อ่า
ชายหรือหญิงกันเล่าหนอ
อ่าหลานนั้นผู้หญิงค่ะอีกสองไม่ทราบค่ะ
ลูกตัวเองที่หลุดไปไม่ทราบ
ไม่ทราบค่ะ
พาไปก็ไม่ทราบ
ไม่ทราบค่ะ
แต่ของหลานผู้หญิงครับ
อืมแต่หลานที่หลุดน่ะรู้ว่าเป็นหญิง
ครับ
หลานเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า หลานที่หลุด
หลานไม่เกี่ยวข้องหรอกท่านเอ๋ย แต่ยังว่าเลยนั่นแหละหนอ ดวงวิญญาณยังทรมานพอ เขานั่นหนอไม่ได้เกิดนั่นแหละเอ๋ย
มีสิทธิ์ช่วยแต่ไม่ได้ส่งผลร้ายอะไรใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย พลังงานเลยไม่ดีนั่นแหละหนอ คือคนกับผีนั่นแหละเอ๋ย ไม่ควรอยู่ร่วมกันเลยนั่นแหละ
อ่า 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 อย่างนั้นก็จัดส่งไปทั้งสามเลยดีกว่า
เป็นชายทั้งคู่น่ะท่านหนา และหลานสาวหญิงนั่นแหละครา เห็นเป็นเช่นนั้นแหละเอ๋ย
สองชายหนึ่งหญิง ตามนี้ทั้งหมดต้องใช้เวลากี่วัน
ทั้งหมดนะท่านเอ๋ย สี่สิบห้าวันเลยนั่นแหละหนอ
สี่สิบห้าวันอ่าพร้อมมาเปล่า
พร้อมค่ะ
อ่าพร้อม
โอเคเริ่มเลยบวชเลยนะครับ
ดำเนินการให้ลูกหลานได้ไปเกิดเสียทีจะได้แยกย้ายกัน
ครับหลวงตา ไปก็ได้ครับ
อ้าว เธอเป็นลูกหลุดใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเค เอายังไงดีชื่ออะไรจ๊ะ
ผมเหรอหลวงตา
ใช่
ชื่ออุทิศครับ
อุทิศ
อุทิศเป็นลูกชายแท้แล้วที่พาไป
ที่พาไปก็เป็นผู้ชายครับหลวงตา
ชื่ออะไร
ชื่อนาริศครับ
อุทิศนฤทธิ์นะ
นาริ
ครับ
สองแล้วแล้วหญิงอ่ะ
ผู้หญิงนะหลวงตาปู่เพิ่งบอกเมื่อกี้นี้เองว่าลลิตาหลวงตา
ลลิตา
ลลิตาอ้าว สามคนเป็นวิญญาณเกาะอยู่ใช่เปล่า
ครับ
ทำให้มีปัญหาปวดเมื่อยตามตัวหรือเปล่า
ครับ
จนด้วยเปล่า
ครับ
ครอบครัวแตกแยกก็เปล่า
ครับ
อ่าครบหมดทุกอย่างที่มีปัญหา
เป็นมัคคุเทศก์ครับ
เป็นมัคคุเทศก์
มัคคุเทศก์
ครับ อยากเป็นไกด์อ่ะหลวง
เป็นไงเป็นคนแนะ
อยาก
ตา
เป็นคนแนะนำเหรอ
เป็นไกด์ครับ
ครับ
แนะนำให้เขาไปทำอะไรกัน
เอาไปเที่ยวไง
อ๋อจะอาชีพเหรอ
อาชีพ
ครับ
ยังไม่ไปเกิดเลยเป็นอาชีพได้ไงเอาไปเกิดก่อนกิน
ครับอยากเป็นไกด์
อ้าว
ข้าวก่อน
อ้าวเหรอ
กินข้าวก่อนกินอะไร
ตามขั้นตอน
อ้าวเหรอ
กินอะไรจ้ากินอะไร
กินข้าวกินอาหารก่อน
แล้วต้องกินก่อนเหรอหลวงตา
กินก่อนให้เรียบร้อยปล่อยสัตว์ปล่อยอะไรไป
ปล่อยฉันเหรอครับ
อ่ะกินข้าวก่อนเรียงลำดับ
อ๋อกินข้าว ครับ
มัคคุเทศก์มันต้องมีต้องมีสคริปต์มามันต้องมีตารางจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง
อ๋อ
ไม่ใช่อยู่ๆก็ไปนู่นไปนี่ข้าวไม่ต้องกิน
บางทีไม่กินครับมันรีบครับ
โค นั่นแหละเดี๋ยวลูกทัวร์ก็ตายในทัวร์เนี่ยเธอจะ
ลูกทัวร์กินครับแต่ว่ามากุเทศเราไม่ต้องกิน
ไม่ได้เราก็ต้องดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อยเป็นระเบียบอย่าข้ามขั้นตอน
เราต้องเอาลูกค้าไปที่หนึ่งหลวงตา
แล้วถ้าเราป่วยตายไปแล้วลูกค้าทำไง
เราไม่ป่วยครับเราตายไม่ได้ครับ
นั่นสิเราต้องกินข้าวมันมาตรฐานเขากินเรากิน
ไม่เป็นไรครับหลวงตา มันมีอาหารธัญพืชเป็นแท่งๆอ่ะหลวงตา
อ่า อ่าอย่างนั้นไม่กินเลยตกลงเขาไม่กินข้าวละ อย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเวลาไปทัวร์
อ๋ อ เข้าใจตอนนี้ถึงเวลาที่จะพวกเธอต้องกินข้าวก่อนแล้วก่อนจะไปทำหน้าที่อาว่าไป
ครับ ครับ กินข้าวไข่เจียวหมูสับครับฟูๆนะหลวงตา
ดี อ่าไข่เจียวหมูสับ
ไปกินสเต็กครับ
ฟูฟู
ดีดีดีต่อไป
กินข้าวผัดกะเพราก็ได้หลวงตาหาง่ายดี
อ่าดีมาก
ครับแค่นี้แหละหลวงตา
ขนมน้ำก็เซเว่นไปแล้วกัน
ก็ได้นะง่ายดี
อ่าจบจบ
อย่าลืมขนม
จะต้องรีบไป
ที่เป็นธัญพืชทางแท่งนะหลวงตาทุกวันนี้สะดวกสบายหรือไม่ก็ชงชงดื่มได้เลยหลวงตา
มีธัญพืช ไอ้พวกถั่วเธออะไรที่มันมีรู้จักหรือเปล่า
ธัญพืชอ่า
ของของโยมชอบ
เธอชอบเหรอ
จ้ะ
อ๋อนี่เหรอ
อยากกิน
ไปแอบขโมยเขากินหรือเปล่าวะ
ครับ
ตามนี้
สะดวกดีนะหลวงตาได้ประโยชน์ด้วย
เหรอ
มันมีน้ำตาลน้อยเปอร์เซ็นต์น้ำตาลห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไร
เรียกว่ามันไม่หวยไม่หิวใช่ไหมล่ะกินเข้าไปแล้ว
ใช่ครับถ้าเรากินได้นะแต่บางคนเขาก็อี แต่พวกผมสามารถกินได้
แต่เรากินเพื่อให้อิ่มอ่าเราต้องทำงาน
ครับ ครับมันสะดวกสบาย
อืมอืม
ไม่ต้องหาถ้วยหาชามก็ได้หลวงตา
ดีมาก
คนเยอะเลย
อ่า
หิวเมื่อไหร่ก็ควักออกมาได้เลย
เสื้อผ้าอะไรเสื้อผ้าอะไร
อ้าวเสื้อผ้าก็เป็นเสื้อผ้าไกด์ดิหลวงตา
ทั้งสามคนเลยหรือเปล่า
ครับทำเป็นทีมไงประสานงานคนหนึ่งออกทัวร์คนหนึ่งติดรับโทรศัพท์รับติดต่องานคนหนึ่งจัดแผนงานเราก็จะต้องทำงานเป็นทีมกันสามคนพอดีแล้วไม่เอาใครเพิ่มเลยนะหลวงตา
อ่า เออ เออเออ อ่าช่วยกันช่วยงานกันทำกัน
ไม่จะประกาศแล้ว ครับ
ดีมากปล่อยปล่อยสัตว์รู้เปล่าชุดอะไรมัคคุเทศก์อ่ะ
ครับ
เคยเคยรู้จัก
เคยเห็นค่ะไปดูไปดูใน
เคยเห็นอ่า
YouTube ได้เสื้อกั๊ก
ไปจัดให้เด็กห้าขวบเจ็ดขวบสิบขวบอะไรกันแถวนี้นะ
แต่มันก็จะต้องมีหวอมีอะไรด้วยนะโทรคงโทรโขงด้วยนะหลวงตา
อ่าไปซื้อโทรโข่งมาไม่รู้กี่ร้อยเวลาสามสี่ร้อยใช่ป่ะเดี๋ยวนี้ไอ้นั่นน่ะซื้อมาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ใช่
เข้าแถวเข้าแถวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ่าตามนี้
ตามนี้นะลงจุดนี้กี่นาทีกี่นาทีแล้วเจอกันตรงนี้ตอนนี้แล้วก็จะประกาศให้ฟังว่าทำไมเหตุการณ์ตรงนี้ถึงเกิดขึ้นมากี่ปีกี่ชาติกี่ยุคกี่สมัยกี่ศตวรรษแล้วหลวงตาเกิดมาแล้วเท่าไหร่อย่างนี้ครับหลวงตา
อ่า ตรงประกาศให้เรียบร้อย
เราจะต้องศึกษาให้ครบให้หมดแต่เนื้อหลวงตาหนูว่าอยู่ในไทยก็ดีนะประวัติศาสตร์ในไทยเรานี่มากมายสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือไม่ก็สุโขทัยหลวงตาก่อนรัตนโกสินทร์นี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้เยอะนะและต่างชาตินะชอบพวกเรามากเลยนะหลวงตาโดยเฉพาะพี่จีนเนี่ยพี่จีนชอบพวกเรามากเลยพี่จีนชอบมากเลยอ่ะมันบอกว่า
อ่า อ๋อ อ๋ออ๋อ
Amazing เลยกินตรงไหนก็ได้จะถุยน้ำลายตรงไหนก็ได้นะแต่ว่าหนูจะจัดระเบียบไกด์ของหนูนะหลวงตาจะจัดระเบียบนักท่องเที่ยวเราจะไม่ให้ทำสกปรกเลอะเทอะอย่างเงี้ยถ้าเกิดลูกทัวร์ของเราทำสกปรกวันหน้าเราจะไม่รับคุณมาเป็นลูกทัวร์เราอีกแล้วนะ
อ่าใช้ได้ลูกทัวร์หลับไปหมดแล้วตอนนี้เชิญต่อไปปล่อยสัตว์อะไรจ๊ะ
ปล่อยครับ ปล่อยกบห้าตัวปล่อยปลาหมอสักสิบตัวพอแล้วครับ
อ่าโอเคสังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
พร้อมแล้วทำเลยใช่ไหมอ่าจบไปได้ไกด์ไปเตรียมงานจะได้พาทัวร์ได้แล้วโชคดีบ๊ายบาย
ครับหลวงตา ครับ ครับหลวงตา ไปแล้วนะหลวงตา
โชคดีโชคดีไป
ครับหลวงตา
จะเอาอะไร